นั่นสำหรับงานวันเกิดของซันนี่เหรอ
Hey.
ดูเหมือนจะมีรถต้องการความช่วยเหลือนะ เอส ที ช่วยเอาคัพเค้กไปงานวันเกิดของซันนี่หน่อย แบรี่โมโหเพราะว่าเขาไม่ได้ของขวัญเลย เบนและลิลลี่มาห้ามแบรี่ไม่ให้ขโมยของขวัญ มีเด็กหายไปหนึ่งคนหรือเปล่า แบรี่อาจจะหายไปในเขาวงกตได้เวลาแปลงร่างแล้ว เอส ที
Uh-huh. Uh-huh. Hey. Ha.
ลองดูพื้นที่ที่ทำงาน
Ah.
นายต้องแปลงร่างอีกครั้งนะซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
Hey, hey. Huh? Hey. Woo.
เร็วเข้า เอส ที ห้ามเขาไว้ ซันนี่จะแบ่งของขวัญให้นะโอเคไหม เครื่องเล่นเพลงพังเหรอ
Mm.
เธออยากจะเล่นกับแบรี่ไหม ต้องเป็นคนมีน้ำใจและรู้จักแบ่งปันให้เพื่อนๆนะ
Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคและเด็กๆกำลังสนุกกัน
Mhm.
กำลังเล่นอะไรกันอยู่เหรอ อ๋อ กำลังเล่นซ่อนแอบนั่นเอง ดูเหมือนหุ่นยนต์ฝาแฝดของซุปเปอร์ทรัคอยากจะเล่นด้วยนะ ชิลลี่ ดูสิว่าใครอยู่ตรงนี้ ฉันคิดว่าเขาไม่ใช่ซุปเปอร์ทรัคนะ ชิลลี่ วิ่งเร็ว
Huh? Oh.
ซุปเปอร์ทรัคเด็กๆตกใจกลัวกันหมดแล้ว โอ้ไม่ เด็กๆคิดว่าซุปเปอร์ทรัคเป็นหุ่นยนต์ใจร้าย โหมดหุ่นยนต์ใจร้ายถูกเปิดอยู่ นายต้องหาเด็กๆให้เจอก่อนรถสว่านใจร้ายนะ ได้เวลาแปลงร่าง
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
รถสไปเดอร์ทรัคจะจัดการรถสว่านใจร้ายเอง
Mhm.
มาตามหาเด็กๆกันเถอะซุปเปอร์ทรัค
Mm. Mm.
นายต้องมองหาจุดที่มองเห็นดีๆ ลองดูว่านายเห็นเด็กๆไหมจากบนนี้ นั่นไงชิลลี่ นายควรไปถึงตรงนั้นก่อนรถสว่านใจร้ายนะซุปเปอร์ทรัคไม่ต้องกลัวนะชิลลี่ มาช่วยแล้ว เบาๆนะ ปลอดภัยแล้วชิลลี่ มาตามหาเด็กคนอื่นๆกันเถอะซุปเปอร์ทรัค เด็กๆน่าจะอยู่แถวนี้ ไปแอบหลังต้นไม้ซันนี่เร็วๆ เกือบไปแล้วไหมล่ะ นั่นเสียงนกหวีดของซันนี่ โอ้ไม่
Oh.
ซันนี่ยังคิดว่านายเป็นคนร้าย รถสว่านได้ยินเสียงนกหวีดด้วยเหมือนกัน และเขาก็ตามเธอมา เธอวิ่งหนีซุปเปอร์ทรัคผิดคนแล้วนะซันนี่ ซุปเปอร์ทรัคใช้ใยแมงมุมเลย
Hmm.
มีไอเดียไหมว่าแบรี่จะไปซ่อนตัวที่ไหนได้บ้าง
Hmm.
ไม่เป็นไรเด็กๆงั้นมาตามหาแบรี่กันเถอะ
Huh?
ซุปเปอร์ทรัค นั่นไงแบรี่
Mm-hmm. Mm-hmm.
แบรี่ยังคิดว่านายเป็นคนร้ายอยู่ เขาต้องเห็นเพื่อนจะได้เข้าใจ เก่งมากซันนี่ ตอนนี้เธอต้องอธิบายให้แบรี่ฟังว่าเขากำลังวิ่งหนีซุปเปอร์ทรัคผิดคน โอ้ไม่หุ่นยนต์ใจร้ายวิ่งตามแบรี่ไปแล้ว คราวนี้เราจะตามหาแบรี่ยังไง ซุปเปอร์ทรัคได้ไอเดียจากนกหวีดของซันนี่แล้ว ได้เวลาใช้
Hmm.
เอส ที สามพัน แบรี่จะได้ยินเสียงจากเครื่องเล่นไฮไฟและตามหาตัวนาย
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
แบรี่ เธอต้องตามหาความช่วยเหลือ เสียงนั้นมาจากเพื่อนๆ เขาอยู่ตรงนี้นี่เอง รถสว่านใจร้ายใกล้เข้ามาแล้ว ซุปเปอร์ทรัคอยู่ที่ไหน เรามาหยุดเล่นซ่อนแอบได้แล้ว และนายแพ้แล้วนะเจ้ารถสว่านใจร้าย
Oh.
หุ่นยนต์รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป ไม่เป็นไรนะเจ้าหุ่นยนต์ พร้อมจะเล่นซ่อนแอบกันอีกรอบไหม สวัสดีซุปเปอร์ทรัค ฉันเห็นนายมีลูกกวาดด้วย
Uh-huh.
เมื่อวานนี้แฟรงค์ไม่สบายลูกกวาดพวกนี้จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นใช่ไหมนายเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยซุปเปอร์ทรัค
Mm? Mm-hmm.
เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรน่ะ
Huh? Huh?
เออ
Uh-uh-uh.
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ
Uh,
โอ้ เป็นอะไรหรือเปล่าซุปเปอร์ทรัค
mm.
โอ้ไม่ซุปเปอร์ทรัคถุงลูกกวาดหายไปแล้ว
Oh.
มันเกิดอะไรขึ้น
Ah. Hmm.
ดูสิซุปเปอร์ทรัค ครอกโคไมมีลูกกวาดด้วย
Oh.
โอ้ไม่เขากำลังจะขโมยลูกกวาดของแฟรงค์ไป เป็นไอเดียที่เยี่ยมซูเปอร์ทรัค
Ha.
ครอคโคไมล์ไม่มีทางหนีรถตำรวจไปได้
Uh-huh.
ไปเลยซูเปอร์ทรัคลุย
Ah.
เกือบจะจับเขาได้แล้ว โอ้ไม่ครอคโคไมล์กำลังหนี
Ah.
ระวังนั่นมันระเบิดควัน ระวังนะซูเปอร์ทรัค ว้าวเกือบโดนเลย โอ้โอ เป็นไรไหมซูเปอร์ทรัค โอ้ไม่
Mm?
ครอคโคไมล์หนีไปแล้ว เขาหายไปไหนนะ
Aha.
เจออะไรบ้างไหมซูเปอร์ทรัค
Aha.
ดูสิมีเปลือกลูกกวาด มันคือลูกกวาดที่ครอคโคไมล์ขโมยไป
Aha. Uh-huh.
ฉันมั่นใจว่านายจะเจอครอคโคไมล์ถ้าตามเปลือกลูกกวาดไป
Ha.
Hmm? Ah.
ดูสิซูเปอร์ทรัคมาทิลด้าอยู่ตรงนี้
Ah.
มาทิลด้าเห็นครอคโคไมล์บ้างไหมเขาขโมยลูกกวาดไปจากซูเปอร์ทรัค
Hmm.
โอ้เธอเห็นเขาเข้าไปในสวน เธอจะช่วยซูเปอร์ทรัคจับเขาไหม
Hey.
ขอบคุณนะมาทิลด้า
Ha.
Mm-hmm.
เป็นไอเดียที่ดีซูเปอร์ทรัค ถ้าแยกกันไปคนละทางครอคโคไมล์หนีไปไม่ได้แน่ๆ มันจบแล้วครอคโคไมล์ส่งลูกกวาดมาซะดีๆ โอ้ไม่เขาพยายามจะหนีอีกแล้ว นายต้องหยุดเขาให้ได้นะซูเปอร์ทรัค
Hmm.
Ha.
เก่งมากซูเปอร์ทรัค ไม่ต้องพยายามนะครอคโคไมล์นายหนีไปไม่ได้หรอก ฉันคิดว่าได้เวลาเอาลูกกวาดพวกนี้ไปให้แฟรงค์ได้แล้วมาทิลด้าช่วยทำให้แน่ใจหน่อยว่าครอคโคไมล์จะได้รับบทเรียน
Ha ha. Hey.
ไงแฟรงค์ดูเหมือนจะรู้สึกดีขึ้นแล้วนะกินลูกกวาดกับเพื่อนๆช่วยได้เสมอ ครอคโคไมล์ฉันคิดว่านายทิ้งเปลือกลูกกวาดไว้ตรงนั้นนะ สวัสดีลิลลี่กำลังพาเด็กๆไปที่สวนสาธารณะเหรอ
Right now.
เธอกำลังประดับลูกโป่งสำหรับวันวาเลนไทน์งั้นเหรอ
Okay.
เธอกำลังจะปล่อยลูกโป่งหนึ่งร้อยลูกเลยเหรอ เยี่ยมไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคิดว่าเด็กๆอยากให้เธอวิ่งซิกแซกอีกนะลิลลี่
Huh? Huh. Huh.
ลิลลี่ระวัง โอ้อย่าตกนะ ตาม Super Truck มาช่วยงั้นเหรอเป็นไอเดียที่ดีนะ คาวเราต้องการความช่วยเหลือลิลลี่และเด็กๆห้อยอยู่บนสะพานที่สวนพวกเขาอาจจะตกลงมา
Lalilou.
ลิลลี่ Super Truck มาช่วยแล้ว
Oh! Oh! Oh!
ใช่แล้วเด็กๆอยู่ข้างใน นายกำลังจะแปลงร่างเหรอ
Uh-huh.
เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม เยี่ยม ตอนนี้นายสามารถช่วยเด็กๆได้แล้วเป็นไอเดียที่ดีครับเอาล่ะเด็กๆพวกเธอต้องกระโดดลงไปบนตัวของ Super Truck โอเคไหม
Oh.
พร้อมไหม เหลืออีกสองคัน คันสุดท้าย โอ้ไม่ Super Truck นายต้องทำอะไรสักอย่าง
Manimo!
โอ้ไม่นะลูกโป่งพวกนั้นช่วยให้ลิลลี่ทรงตัวเอาไว้ได้นายต้องทำอะไรแล้วล่ะ
Manime, Renato.
เบาะมันจะทำให้เธอลงจอดแบบนุ่มนวล
Huh. Alawa? No, no.
ใช่แล้วมันยังไม่เข้าที่เด็กๆมาช่วยกันหน่อยได้ไหม
Hmm.
ทำได้ดีมากเด็กๆ
Hmm. Oh. Balaba.
ขาวจะช่วยผลักนะโอเคไหม
Hmm.
ว้าวร่อนลงมาดีมาก
La minou.
เด็กๆดูเหมือนจะสนุกกันใหญ่เลย
Hmm.
ฮ่าฮ่านายด้วยนะซุปเปอร์ทรัค
La
ลาก่อนนะทุกคนขอบคุณอีกครั้งนะซุปเปอร์ทรัค
Huh? Oh. Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Hey. <laughs> Woo. Uh-huh.
ดูดีแล้ว เอส ที
<laughs> Oh.
เอส ที รถคันนั้นเหมือนนายเลย
Huh? Ah. Uh-huh. Huh? Hmm.
นั่นมันซุปเปอร์ทรัคตัวปลอมที่แสร้งทำว่าเป็นนายนะ เอส ที ซุปเปอร์ทรัคตัวปลอมดูแปลกมากๆและดูเหมือนหุ่นยนต์เลยทำไมรถคันนั้นถึงต้องปลอมตัวมาเป็นนายนะ
Ah.
เอส ที อย่านะ เอส ที อย่าเข้าไปใกล้มากเกินไปดูห่างๆไว้ตามดูว่าเขาจะไปไหน
Oh. Huh? Oh. Hmm?
อย่าให้เขาเห็นนายนะ เอส ที
Hmm. Oh.
คล็อกโคไมสร้างซุปเปอร์ทรัคตัวปลอมขึ้นมาเพื่อขโมยไอศกรีมมาให้เขา
Huh.
ไปเอารีโมทมาสิ
Oh. Huh? Ah. Hmm.
โอ้เขาไม่มีมารยาทมากๆ
Oh. Yeah. Aha.
โอ้ไม่นะ เอส ที เขาหาเรื่องทุกๆคนและพวกเขาคิดว่านั่นคือนาย
Huh?
เอสที
Oh.
ทำอะไรสักอย่าง
Ha. Mm-hmm. Mm-hmm.
เอส ที นายแปลงร่างเหมือนกันเป๊ะเลย
Ah.
นายต้องแข่งขันความแข็งแกร่งเพื่อพิสูจน์ว่านายคือ เอส ที ตัวจริง
Hmm. Uh-huh.
คู่แฝดของนายกำลังจะชนะ นายต้องปิดการทำงานของมันด้วยรีโมท
Uh-huh.
นั่นไงครอโคไมเอส ที ไปเอารีโมทมาเลย
Oh. Huh. Huh?
เขาพรางตัวนะ เอส ที ใช้ เอส ที สามพัน
Mm-hmm.
เลย
Mm-hmm. Uh-huh.
ดูเหมือนนายจะเจอครอโคไมแล้ว เขายังใช้รีโมทอยู่เลย เอส ที
Uh-huh. Uh-huh. Oh.
ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเขาเป็นตัวปลอม
Uh-huh. Oh.
ขอบคุณที่ช่วยในวันนี้นะ เอส ที